ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็เรามีโอกาสได้ นมัสการพระเจ้าอย่างเต็มที่แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มีโอกาส เอเมน เพียงแค่อาจจะ ได้รับการ เยี่ยมเยียนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาจจะเพียงแค่การแตะต้องการเจิมการทรงสถิตของพระองค์ประสบการณ์กับพระองค์สั้นๆนั้น มีค่าสำหรับชีวิตของเรามากๆเพราะเป็นเหมือนกับการเพิ่มกำลังอย่างอัศจรรย์สำหรับเรา อาเมนขอบพระคุณพระเจ้านะครับแล้วเราก็มั่นใจว่า นี่เป็นเวลาที่ดีสำหรับเราที่มีโอกาสได้อยู่ร่วมกัน และพวกเราทั้งหลาย ต่างเป็นครอบครัวของพระเจ้า เอเมน ผมอยากจะเริ่มต้นพระวจนะของพระเจ้านะครับในเช้านี้เพื่ออยากให้เราทั้งหลาย ได้เห็นความดี เห็นการจัดเตรียมของพระเจ้า เห็นการ วางระบบครอบครัวของพระเจ้าสำหรับทุกคนทุกชีวิตที่เข้ามา เพื่อเราทั้งหลายจะได้รับชีวิตและจะได้รับอย่างครบบริบูรณ์ จากพระวจนะของพระเจ้าหนังสือเอเฟซัสนะครับเริ่มจากเอเฟซัสก่อน ผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็พูดกับพี่น้องเยอะทีเดียวนะแล้วก็ผมเพียงแต่เพิ่มเติมเพื่อให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ เอเฟซัสบทที่1ข้อที่18เอเฟซัสบทที่1ข้อที่18พบแล้วพี่น้องอ่านพร้อมกันนะครับ1 2 3และขอให้ตาใจของท่านสว่างขึ้นเพื่อท่านจะได้รู้ว่าในการที่พระองค์ทรงเรียกท่านนั้นพระองค์ได้ประทานความหวังอะไรแก่ท่านและรู้ว่ามรดกของพระองค์สำหรับธรรมิกชนมีสง่าราศีอันอุดมบริบูรณ์เพียงไร เช้านี้เป็นวันอาทิตย์แรก เช้านี้เราเข้ามาผมเชื่อว่าบรรยากาศเหมือนกับเรา เข้ามาอยู่ร่วมกันในฐานะครอบครัวของพระเจ้า ที่ผ่านมานะครับ ปีที่ผ่านมานั้นเป็นเหมือนกับชีวิตของเราที่เผชิญกับหลายสิ่งหลายด้าน แล้วก็โอกาสที่เราจะได้อยู่ในบรรยากาศ ครอบครัวของพระเจ้าแบบนี้นั้นนะครับ ในลักษณะในวันนี้ที่พระเจ้าทรงนำเรานั้นก็บ่อยแต่วันนี้เป็นวันพิเศษ อาเมน ที่เหมือนกับว่าเราได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระเจ้าและยิ่งกว่านั้นเราขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่ ไม่ใช่เฉพาะเราแต่พระเจ้ายังทรงให้มีผู้คนที่เข้ามานะครับอยู่กับเราที่นี่ด้วย เอเมนเพื่อที่จะรู้จักกับพระองค์เพื่อจะได้เห็นว่าครอบครัวของพระเจ้าเป็นอย่างไร พี่น้องที่รักถ้าเรามองดูสถานการณ์ภายนอกก็เหมือนกับว่า เราไม่ค่อยจะเข้าใจอะไรมากนัก เราเห็นแต่บรรยากาศที่เป็นความคิดแบบโลกตามความคิดของเรา นะข้างนอกเป็นอย่างไรในโบสถ์ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละนี่คือมุมมองของเรา หรืออาจจะเป็นมุมมองของคนในโลกนี้ แต่สำหรับเรานั้นวันนี้ผมอยากให้พี่น้องมองใหม่ อาเมน ขอบคุณพระเจ้าที่หลายคนเห็นแล้วว่านี่แหละที่ที่ทรงสถิตของพระเจ้านี่แหละเป็นที่ที่เรานมัสการพระองค์ร่วมกันนี่แหละเป็นที่พระองค์ทรงบังคับบัญชาพระพรตลอดปีที่ผ่านมาฉันอยู่ได้ฉันยืนได้ฉันผ่านมาได้เพราะพระเจ้าช่วยฉันอาเมน ฮาเลลูยา แต่บางคนนั้นยังสับสนยังสงสัยยังลังเลอยู่ว่าจริงเหรอทำไมชีวิตของฉันจึงมีปัญหาตลอดแล้วก็มีปัญหายุ่งยากมากๆปีที่ผ่านมาเหมือนกับตัวคนเดียวไม่มีใคร รู้สึกว่าเผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่างอย่างยากลำบาก แต่ขอบพระคุณพระเจ้า วันนี้เราได้มานั่งอยู่ที่นี่ด้วยกัน เอเมนทั้งคนที่มีประสบการณ์ ที่พระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยแต่ให้พี่น้องได้ขอบคุณพระเจ้าผมเชื่อว่า เวลาไม่พอแน่นอนนะครับ แล้วเราก็ขอบคุณพระเจ้าให้กันและกันได้รับพระคุณได้รับพระพรกันมาตลอดตั้งแต่เฉลิมฉลองคริสต์มาสมาจนถึงเวลานี้ นะฮะแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับพี่น้องที่ยังเห็นว่า เหมือนกับลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่ในวันนี้ อยากจะใช้ถ้อยคำของพระเจ้าในเอเฟซัสบอกว่าขอให้ตาใจของท่านสว่างขึ้น เอเมน มองมาใหม่ อาเมน <laughs> มองคริสตจักรใหม่ มองครอบครัวของพระเจ้าใหม่ ตั้งแต่นี้ไปฉันจะมองที่พระพร มองที่สิ่งดีที่พระเจ้าทำผ่านชีวิตของฉันท่ามกลางคริสตจักรแห่งนี้ เพื่อเราจะเป็นอีกคนหนึ่ง ที่เติบโตที่เข้มแข็งที่ได้รับพระพร เป็นอีกคนหนึ่งที่จะเป็นหลักในคริสตจักรแห่งนี้ พี่น้อง ระหว่างคนที่ตั้งหลักกับคนที่ไม่ได้ตั้งหลัก เวลาพระพรมาใครได้รับมากกว่ากัน คนที่ตั้งหลักได้ก็จะได้รับมากกว่า เอเมนหลักไม่ดีเดี๋ยวก็เดินเหยียบกันอาเมน บางคนก็สกลกมาเกียบคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับไม่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าอาทิตย์นี้ขอบคุณพระเจ้าหลายคน เข้ามาตั้งหลัก เป็นวันอาทิตย์แรกของปี เอเมน วันที่จะรับพระคุณ วันที่จะรับพระพร วันที่มาตั้งหลักอีกครั้งหนึ่งเถอะ อีก 11 เดือนกว่าๆข้างหน้า เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับชีวิตของเรา ในช่วงเวลาแห่งออกจากการตั้งหลักแล้วดำเนินชีวิตต่อไปเนี่ยไม่รู้เราจะเผชิญกับอะไรบ้าง ในเวลาที่เราเผชิญปัญหาในเวลาที่เราดำเนินชีวิต ท่ามกลางโลกนี้นั้นน่ะบางครั้งเราเป็นเหมือนกับสนามต่อสู้ในชีวิตของเรา เวลาต่อสู้เนี่ยมันไม่รู้หน้ารู้หลัง ไม่รู้ซ้ายรู้ขวาหรอก แต่ว่าถ้าตั้งหลักดีๆในวันนี้อาเมน เราสามารถสู้ได้แน่ เพราะเราตั้งหลักกับพระเจ้า และพระเจ้าจะเดินไปกับเรา พระเจ้าจะนำหน้าเราอาเมน พระเจ้าจะอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่หน้าอยู่หลังอยู่บนอยู่ล่างสำหรับชีวิตของเรา เอเมน ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา ใครจะขวางเรา ฮาเลลูยา อย่าไปมองถึงปัญหาที่ขวางอยู่ตรงหน้า แต่จงมองวันนี้ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา และแน่นอนแม้ว่าปัญหาจะใหญ่ขนาดไหน พระเจ้าจะนำเราผ่านพ้นไปได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ผมจึงได้เห็นว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง เปิดตาใจของเราขึ้น ตานอกของเราเนี่ยเห็นปัญหา เนี่ยตาตรงเนี้ย เอเมน มันมองอย่างโลกนี้แหละนะครับ ตัณหาของตาเนี่ยนะครับ นะโลกนี้บอกว่ายากเราก็ยากกับเขา โลกนี้บอกว่าเป็นปัญหาก็เป็นปัญหากับเขา แน่นอนเราไม่ได้หลอกตัวเอง ตาของเราจะรับรู้ ถึงปัญหาถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา รับรู้ทั้งสิ่งดีและไม่ดี แต่ก็เป็นมาตรฐานเป็นวิธีอย่างโลก สิ่งที่ดีก็ดีไป สิ่งที่เป็นปัญหา โลกก็จะซ้ำเติมปัญหานั้นให้ใหญ่ขึ้น เอเมน มันเป็นอย่างนั้นนะพี่น้อง ปัญหาเล็กนิดเดียว กลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ แต่วันนี้เมื่อเราตั้งหลักดีๆ ให้พระเจ้าเปิดตาใจของเราให้สว่างขึ้น เราจะเห็นว่าทุกปัญหาทุกสิ่งที่เราจะเผชิญนั้น เราไม่ได้เป็นเหมือนกับนักมวยที่ชกลม แต่ทุกสิ่งที่เราต่อสู้ถูกนับคะแนนไว้ทั้งนั้น เอเมน และพระเจ้า จะทรงอยู่กับเรา พระเจ้ามีเป้าหมายสำหรับทุกสิ่ง แม้สิ่งร้ายก็จะกลายเป็นดี เอเมน แม้อดีตที่ผ่านมาอาจจะล้มเหลว ก็เพื่อจะสำเร็จในปีนี้ อาเมน เรามองแบบนี้พี่น้อง คนเราถ้าไม่พลาดก็ไม่มีบทเรียน แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ดี วันนี้พี่น้องยังนั่ง หายใจอยู่ที่นี่ นะ คติหนึ่ง ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือ แล้วก็ หนังสือที่เกี่ยวข้องกับแรงจูงใจหนุนใจอะไรต่างๆสมัยเป็นเด็กนะครับมักจะมีคำพูดหนึ่งก็บอกว่า ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราก็ยังมีความหวังอยู่เสมอ อาเมน คำพูดนี้ ฟังดูอาจจะเป็นคำพูดของคนธรรมดา หรือคนที่ ไม่เชื่อในพระเจ้าก็ได้ เป็นคำพูดของคนทั่วไปที่ได้ยินก็ได้ แต่พอมาเชื่อพระเจ้าผมคิดถึงคำพูดเหล่านี้ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจในขณะคนที่เชื่อพระเจ้าเรารู้ว่าลมหายใจนั้นมาจากพระเจ้า เอเมน ทุกครั้งที่เราหายใจเข้าหายใจออกพระเจ้าทรงประทานให้กับเรา หมายความว่าพระเจ้ารับรองให้เรายังมีชีวิตอยู่รับรองให้เรายังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าพระองค์ทรงให้เรายังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายหมายความว่าพระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งใหญ่ๆสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตของเราเสมอ ปัญหาใหญ่พระพรก็จะใหญ่ถ้าเราเชื่อ ฮาเลลูยา ปัญหาเล็กๆน้อยๆก็รับรางวัลชมเชยอาเมน ขอตาใจท่านสว่างขึ้น เราไม่ได้ต่อสู้ปัญหาแบบชกลมแบบไม่ได้รับอะไร ถ้าเราสู้กับพระเจ้าปัญหาใหญ่รางวัลใหญ่ พระพรใหญ่ เอเมน พี่น้อง เวลา เราไปทำบางสิ่งบางอย่างเราไปยิงนกตกปลานกเล็กๆน้อยๆปลาซิวปลาสร้อยเอาง่ายไหมครับ ง่ายปลาใหญ่เป็นไงครับเอายากหน่อย เช่นเดียวกันแหละพี่น้องชีวิตของเราก็เป็นอย่างนั้นด้วย เมื่อพระเจ้าทรงอยู่กับเราพระเจ้าจะทรงโปรดนำเราเวลานี้พระเจ้าทรงอยู่กับพี่น้อง ผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย เปิดตาใจของท่านออก เปิดตาใจของท่านออก ท่านไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง ถ้าพระเจ้าอยู่ด้วยให้เรามีมุมมองเหมือนกับดาวิดมองโกลิอัทอย่างนั้นแหละ ไม่ใช่ปัญหาเลย โกลิอัทเล็กน้อยเหมือนก้อนหินก้อนนั้นก้อนเดียว ไม่เหมาะที่จะฆ่าด้วยอาวุธของทหารด้วยซ้ำไป ใช้หนังกระติกนี่แหละยิงลูกเดียวตายเลยนะครับ ใช้สลิงใช่ไหมเหวี่ยงก้อนหินไปถูกโกลิอัทเพราะดาวิดมองว่าเล็กน้อย แต่สำหรับคนที่ไม่มีความเชื่ออู้ตัวสูงใหญ่นะสูง3 เมตร แต่เฉพาะชุดเกราะหนัก57 กิโล นะ โอ้ฉันจะผ่านไปได้ยังไงฉันจะชนะได้ยังไงโกลิอัทเดินไปทางไหนกองทัพอิสราเอลวุ่นวายไม่มีใครต่อสู้ได้ แต่ดาวิดมีมุมมองที่แตกต่างออกไป ฉันมีพระเจ้าในท่านมาด้วยหอกด้วยหอกซัดฉันจะสู้ท่านด้วยพระนามของพระเจ้าจอมโยธาอาเมน พี่น้องพระเจ้าอยู่กับพี่น้อง ให้พี่น้องมีมุมมองเหมือนกับดาวิดว่าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ฉันจะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนี้ด้วยพระนามของพระเจ้าจอมโยธาฉันจะต่อสู้กับปัญหาหนี้สินที่ฉันเผชิญอยู่นี้ด้วยพระนามของพระเจ้าจอมโยธา ไม่ได้หมายความว่าให้พระเจ้าช่วยให้กู้ได้อีกไม่ใช่ อันนี้คือความคิดของเรา แต่พระเจ้าจะทำให้เราผ่านพ้นมาได้ พี่น้องติดหนี้มากี่ปีแล้ว3 ปี 5 ปี 10 ปี ยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ มันยังผ่านมาได้ ฮาเลลูยา แล้วทำไมจึงจะไม่สู้อีกต่อไป สู้ต่อ เดินต่อด้วยความเชื่อเดินกับพระเจ้านี่แหละ เอเมน มารซาตานมักจะทำให้เรา รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่ารู้สึกว่าตัวเอง แย่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอ ทำให้เราเสียเวลาอยู่กับการคร่ำครวญ อยู่กับความพ่ายแพ้ ถ้าเพลงลูกทุ่งบอกว่าอยู่กับความผิดหวัง บางคนชอบจมอยู่กับความเจ็บปวด นอนให้มันแทงอยู่งั้นแหละนะครับ แทงด้วยการบาดเจ็บแทงด้วยความขมขื่นความขัดเคืองความโกรธการน้อยอกน้อยใจความเจ็บปวดความผิดหวังความโศกเศร้านะมารซาตานก็ยืนอยู่บนท่านแล้วมันก็เป็นไงครับเอาไปเลยเอาไปเลย จริงๆแล้วมันหลอกท่านมันโกหกท่าน ความจริงพระเยซูไถ่ท่านออกจากสิ่งเหล่านี้หมดแล้ว เอเมน แล้วมารซาตานก็ไม่สามารถทำร้ายท่านได้ มันได้แค่หลอกความคิดของท่าน แต่ใครทำร้ายท่าน ตัวท่านเอง ฉันทำไม่ได้ ฉันเป็นไปไม่ได้ฉันสู้ไม่ได้ฉันอ่อนแอฉันพ่ายแพ้ฉันโศกเศร้า ฉันต้องนอนสมอยู่กับความซึมเศร้า ฉันต้องอยู่กับความผิดหวัง ฉันต้องอยู่กับความเจ็บปวดอย่างนี้ต่อไปจนตาย บอกกับตัวเองอย่างนี้ มารใส่ความคิดให้กับเราทำให้เรากลายเป็นคนเสียเวลาไม่ยอมต่อสู้ บางคนเสียเวลายังไม่พอยังหันหน้าไปหาสิ่งเสพติดหันหน้าไปหาสิ่งอื่น หันไปกินหันไปดื่ม บางคนยังไม่รู้จักตัวเองเลยว่า เป็นโรคสุราเรื้อรังตั้งแต่ตอนไหน โอ้พี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก เราจะเห็นไหมครับเมื่อยาโคบเผชิญหน้ากับปัญหาเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยพูดปฐมกาลบทที่32บรรดาพ่อบ้านทั้งหลาย นะครับ เขาเป็นไงครับยาโคบตัดทุกสิ่งที่กังวลใจออกที่รบกวนใจออกทั้งหมด ปัญหาต่างๆตัดออกไปก่อน แล้วยาโคบเป็นไงครับ พึ่งพระเจ้า เข้าหาพระเจ้า ถ้าผู้ชายเข้าหาพระเจ้าแบบนี้ ดีกว่าจะมาเถียงกันกับเมียเป็นไงครับ ไม่จบไม่สิ้นแต่ถ้าผู้ชายกึบเข้าหาพระเจ้าเป็นไงครับปัญหาจะได้รับการแก้ไขอย่างเด็ดขาดเลย เอเมน ผมก็เลยหนุนใจพี่น้องผู้ชายว่าอย่าไปโสกันในครอบครัวมันเถียงกันซื่อๆผู้ชายเข้าหาพระเจ้า เอเมนพึ่งพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักเช่นเดียวกัน ถ้าเรามัวแต่ เจ็บปวดมัวแต่พ่ายแพ้มัวแต่ผิดหวังมัวจะซึมเศร้าอยู่มัวแต่บาดเจ็บอยู่แล้วเมื่อไหร่ปัญหาจะได้รับการแก้ไข เอเมน แน่นอนล่ะเวลาเรามาอยู่กับพระเจ้า เมื่อเรารับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วมีประสบการณ์กับพระองค์นั้นขอตาใจของท่านสว่างขึ้น ท่านจะออกไปแล้วจัดการกับสิ่งเหล่านั้น เอเมน เพราะพี่น้องมาอยู่ในบ้านของพระเจ้า ในครอบครัวของพระเจ้านะครับหนังสือฮิบรูเขียนดีนะครับ ไปดู อย่างเรียบเร่งนะครับ <laughs> อย่างเร่งรีบ <laughs> พูดผิดเหมือนกับพ่อบ้านเลยนะครับ <laughs> หนังสือฮิบรูนะครับพี่น้องไปดู ผมกั้นไว้นะครับ พระคัมภีร์หนุนใจเรานะครับ ฮิบรูบทที่1นะครับโอเคนะครับฮิบรูบทที่1ฮิบรูบทที่3ขอโทษฮิบรูบทที่3ข้อ5ถึงข้อ6นะครับ ในครอบครัวของพระเจ้าเรามาอยู่ในชุมนุมชน ครอบครัวของพระเจ้า ที่มีพระคริสต์ในฐานะพระบุตร ทรงมีอำนาจเหนือชุมชนครอบครัวของพระเจ้า ไม่ใช่อาจารย์เฉลิมไม่ใช่อาจารย์นาแต่เป็นพระเยซูคริสต์มีอำนาจสูงสุดในครอบครัวของพระเจ้าที่นี่ เอเมนและทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเยซูคริสต์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงประทานพระผู้ช่วยให้อยู่กับเรา เมื่อเป็นอย่างนี้เมื่อเราเข้ามาในครอบครัวของพระเจ้าเราจึงอยู่ในฐานะที่เราทั้งหลายอยู่ภายใต้การปกป้องการอวยพรการดูแล การทรงนำของพระเจ้าเพราะทั้งสิ้นฤทธานุภาพทั้งสิ้น ในสวรรค์ก็ดีในโลกก็ดีได้มอบไว้กับพระเยซูคริสต์ เอเมนและพระเยซูคริสต์เป็นหัวหน้าครอบครัวที่อยู่ที่นี่เมื่อเราเข้ามาอยู่ร่วมกันเราจึงอยู่ในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าด้วย เอเมนเมื่อเป็นอย่างนั้นฮิบรูก็เลยว่าหนุนใจให้เรามีความหวังเพราะเราทั้งหลายเป็นครอบครัวของพระเจ้า เป็นครอบครัวของพระเจ้า ฮาเลลูยา ไปอย่างเร็วนะครับหนังสือลูกาบทที่15นี่ชอบมากเลยนะครับวันนี้จะอ่านอีกแบบหนึ่งอ่านได้หลายแบบนะลูกาบทที่15เรื่องบุตรน้อย เรื่องคำอุปมาเรื่องบุตรหายไปนะครับ ในลูกาบทที่15ข้อที่11นะได้เริ่มพูดถึงนะครับข้อที่11ได้บอกว่าชายคนหนึ่งมีบุตรสองคน ชายคนหนึ่งมีบุตรสองคนประโยคเดียวนี้นะครับเราไม่รู้ว่า เป็นสิ่งแรกที่บอกว่า ครอบครัวนี้มีชายที่มีลูกสองคน แล้วเมื่อเราอ่านองค์ประกอบของบททั้งหมดเนี่ยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าลูกชายคนเล็กเนี่ยขอทรัพย์สมบัติบิดาก็แบ่งให้กี่คน แบ่งให้เป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเป็นของคนเล็กส่วนหนึ่งเป็นของคนโตพระคัมภีร์บอกว่าลูกคนเล็กก็รวบรวมทรัพย์ทั้งหมดแล้วก็ไปเมืองไกล แล้วก็ผลาญทรัพย์ตั้งตัวเป็นนักเลงก็แสดงว่า ชายคนนี้ฐานะดีไหม ฐานะดีมากๆมั่งคั่งร่ำรวยเลยแหละนะครับแล้วก็ ขนาดแบ่งทรัพย์ให้แล้วลูกชายคนเล็กยังแยกตัวไปตั้งแก๊งได้ เป็นผู้มีอิทธิพลได้ นะครับ ชายคนเล็กลูกชายคนเล็กนั้นแยกตัว ออกจากความสัมพันธ์ในครอบครัว แล้วก็ไปเมืองไกล แยกตัวออกจากสิทธิอำนาจของหัวหน้าครอบครัว นะแล้วก็ไปเมืองไกล พี่น้องอย่างที่ผมพูดอ่ะ การหนีปัญหาไม่ใช่คำตอบ แต่การต่อสู้กับปัญหากับพระเจ้าต่างหาก แน่นอนที่สุดนะครับบางคนอาจจะทำงานอยู่ไกลแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราแยกตัวออกจากครอบครัวของพระเจ้า เพราะพระเจ้าอยู่กับเราทุกหนทุกแห่ง ขอเพียงเรามีความเชื่อและเรามั่นใจว่าฉันเป็นคนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้า ครอบครัวของพระเจ้าความรักของพระเจ้าฤทธิเดชของพระเจ้าการปกคลุมการช่วยเหลือของพระเจ้าก็จะอยู่กับเราเมื่อเราสัมพันธ์กับพระองค์ เอเมน ฮาเลลูยา เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักภาพนี้นะครับคำว่าบุตรคนเล็กรวบรวมทรัพย์สมบัติหนีไปเนี่ยนะครับหมายถึงว่าแยกจากครอบครัวของพระเจ้าไปเลยแยกจากพระเจ้า ถ้าคุณแยกจากพระเจ้า อะไรที่คุณมีแม้ว่ามีมากสุดท้ายมันก็จะไม่มี บางคนอาจจะมีมากเป็นตัวเลข แต่ว่าตัวเขายังจนอยู่เหมือนเดิม มี 70,000 ล้าน 80,000 ล้านก็ยังต้องการอีกเพราะว่าเขาจน เอเมน อาเมน แต่คนที่รวยนั่งอยู่ที่เนี่ย มีไม่กี่หมื่นหรอกตัวเลขอาเมน มีไม่กี่พัน แต่ว่าเป็นไงครับ มีความสุขกินอิ่มนอนหลับ ฮาเลลูยา และ ในฝ่ายวิญญาณนั้นเรามั่นใจแน่ใจนะครับว่าเราได้รับการปกป้องจากพระเจ้าดูแลจากพระเจ้า ชายหนุ่มคนเล็กหนีไปกลับมาไหมครับ กลับมายังครอบครัวของพระเจ้า ครอบครัวต้อนรับไหมครับ ยินดีต้อนรับกลับบ้านลูกนี่คือครอบครัว เอเมนนี่คือครอบครัว ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาในคริสตจักรแห่งนี้ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ ขอพี่น้องใส่หัวใจของพระเจ้า บางคนไม่เคยผลาญทรัพย์แต่ก็ต้องใส่หัวใจของพระเจ้าหัวใจของพ่อหัวใจของพระเจ้ายินดีต้อนรับพระเจ้าจะเล้าโลมพระเจ้าจะรักษานะ พระเจ้าจะอวยพรนะพระเจ้าจะเยียวยาพระเจ้าอภัยให้ขอวันนี้กลับใจใหม่เริ่มต้นใหม่ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน เริ่มใหม่นะ จงพูดหนุนใจกันให้มากขึ้น ไม่ใช่มีคนกลับเข้ามาหนีไปทางอื่นเลย เจ้าของเหตุอีหยังไว้พูดแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่ครอบครัวของพระเจ้าอาเมน แต่ครอบครัวของพระเจ้าลูกชายคนเล็กคนนี้ สมควรไหมครับไม่สมควรแต่ ครอบครัวก็ยัง ยินดีต้อนรับ เอเมน ลูกชายคนโตอยู่ที่ทุ่งนาเหนื่อยไหมครับ โอ้ยเหนื่อยทั้งวันเลยวันนี้แกะออกลูก แกะออกลูกไม่เท่าไหร่ควายก็ออกลูกอีกนะครับ ควายออกลูกยังไม่เท่าไหร่ควายโตดติดตัวเมียอีก ต้องแลนน้ำหาสมปีอู้เหนื่อยกลับมาบ้านเหนื่อยมากเลย หลายคนอาจจะเหน็ดเหนื่อยกลับเข้ามาในครอบครัวเอเมนคนที่เหน็ดเหนื่อยคนที่บาดเจ็บคนที่ล้มเหลวกลับมา โอ้เหน็ดเหนื่อยต่อสู้กับปัญหาภาระหนักเข้ามาในครอบครัวของพระเจ้าเขาจะได้รับการเล้าโลมใจเขาจะได้รับการหนุนใจเขาจะมีรับกำลังใจออกไปอาเมนมีกำลังที่จะสู้ต่อเมื่อกลับเข้ามาในครอบครัวของพระเจ้า บรรดาคนในครอบครัวของพระเจ้าอาเมนซึ่งเป็นปากของพระเยซูคริสต์นั้นก็จะพูดหนุนใจเขาให้มากขึ้น แต่วันนี้ ขอพระเจ้าทรงเปิดตาใจของเรา ฮาเลลูยา คนที่กลับมายินดีต้อนรับกลับบ้าน คนที่เหน็ดเหนื่อยว่ามีภาระหนักโอ้หายเหนื่อยเป็นสุขพระเจ้าจะให้กำลังสำหรับท่าน เอเมนคนที่เป็นหลักอยู่แล้วพระเจ้าก็จะทรงเพิ่มให้กับท่านมากขึ้น แข็งแรงมากขึ้นมั่งคั่งมากขึ้น ยิ่งแก่ยิ่ง อาเมน <laughs> แม้แก่แล้วก็ยัง เกิดผลเป็นเหมือนต้นอินทผลัมเป็นเหมือนต้นสนสีดาต้นบักสีดานะครับต้นสนสีดานะครับที่ปลูกไว้ในเลบานอนอาเมนยิ่งแก่ยิ่ง เกิดผล ต้นสีดาแห่งเลบานอนปลูกไว้ในพระนิเวศของพระเจ้าเนาะอธิบายต่อยิ่งแก่ยิ่งเกิดผล โอ้พี่น้องผมไปเห็นเขาทำต้นสวนอินทผลัม เขาต้องเอาใจใส่เขาต้องดูแลเขาต้อง เรียกว่าไม่ไปไหนเลยอ่ะมันถึงจะเกิดผลได้ปุ๋ยต้องสั่งตรงจากอิสราเอล ผู้น่ะจึงจะสามารถดึงตลาดได้โอ้วันนั้นเข้าไปคุยกับเขานะ มันขนาดนั้นเรียกว่าไม่ได้ไปไหนแล้วต้องดูแลต้องดูใบดูกิ่งดูเอาใจใส่มากๆเพราะฉะนั้นครอบครัวของพระเจ้าก็เอาใจใส่ท่านอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าท่านตาใจไม่เปิดขึ้นท่านก็บอกว่าโอ้จะไม่มายุ่งกับชีวิตเท่าไหร่เนาะอะไรอีกละ ไม่เรากำลังเอาใจใส่ท่าน เพื่อท่านจะเป็นต้นอินทผลัมที่เกิดผล อาเมนและผลนั้นก็จะคงอยู่ ขอพระเจ้าอวยพรท่านจากสถานนมัสการของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรท่านจากครอบครัวของพระเจ้า ขอผู้ที่เข้ามาได้รับพระพรในวันนี้ยัดสันแน่นเต็มล้นอาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเรายกมือขึ้นขอบคุณพระเจ้าด้วยกันให้พระเจ้าอวยพรเราเอเมนสรรเสริญพระเจ้า